ว้าว โอ้ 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 เผ็ดโสไตเลยพี่น้อง อื้อหือ รวมกับดักแด้
น้องอ๊อดน้องอ๊อด
เอา ฮะ เจ้าใส่หยังมาอีกครูแตน
เอา น้องอ๊อด พี่แตนอะอยากเปลี่ยนบรรยากาศ วันนี้วันพุธ ตลาดนัดบ้านเองเด้น้องอ๊อด
อ้าว
เออ
แต่งตัวจังซี่ไปย่างตลาด
เอา ก็บอกว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศ อุ้ย น้องอ๊อด พี่แตนจะเล่าอะไรให้ฟัง
จ้า
นั่งเรียบร้อยนิดนึงวันนี้
ป๊าด มั่นใจเนาะ ใส่จังซี่ไปย่างตลาด
น้องอ๊อด
เป็นจังได๋
อุ้ย มีแต่คนมองพี่ มีแต่คนมองวันนี้ ผู้ชายด้วยน้องอ๊อดเอ้ย มองแล้วมองอีกแล้วก็
ผู้ชายจักคน
ฮะ
เกือบหมดตลาดเลย ตีแหนมอะ
เกือบหมด พ่อค้าที่เป็นผู้ชายก็มอง ผู้หญิงก็ส่งยิ้มให้ แบบเหมือนแบบเป็นมิตรน่ะ น้องอ๊อดยิ้มแย้มใส่ ก็ทักทาย เออ พี่ก็ยิ้มทักทายเขา เด็กน้อยไปเจอมาจากต่างจังหวัดก็มีวันนี้
แต่ครูแตนแต่งแบบนี้ไปหรือเปล่า
ก็แต่งแบบนี้ก็ เอ้า ก็บ้านเองก็ใส่คอกระชงคอกระเช้า ก็ปกติอยู่เด้น้องอ๊อด
แต่ว่าปกติ บ่ผิดปกติก็คือเขาแนม
เออ ใช่ แบบ อุ้ย พี่แตนก็ตื่นน่ะน้องอ๊อด <laughs> ผู้ชายมอง
เขาแอบมักใช่ไหม
ก็ประมาณนั่นแหละน้องอ๊อด
แต่ครูแตนซื้อหยังแน่มื้อนี้
ก็
หรือว่าบ่ได้ซื้อหยังเลย อยากอายอย่างเดียว
ก็พอเขายิ้มหาก็เชิงเดินเชิดนิดนึงแบบ
อุ้ย อยากอาย
ก็มีบ้างเลยน้องอ๊อด รุ่นนี้แล้วเนาะ ก็เด็กน้อยวัยรุ่นก็มองเด็ แล้วก็มายิ้ม ยิ้มแบบส่งตาปิ๊งปิ๊ง แล้วก็ถามว่า จำผมได้ไหมครับว่ะ แล้วก็สวัสดีครับ พี่แตนก็สวัสดี อุ้ย เดี๋ยวนี้
วันนี้สวัสดีเสร็จ ครูแตนย่างไป เขาเป็นจังได
เขาก็ยิ้มอีก พอมอง เขามองตามพี่ เขายิ่งแต่ยิ้ม พี่แอบชำเลืองนิดนึงนะน้องอ๊อด เอา น้องอ๊อด
มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
คือกินเอากินเอา พี่ยังไม่ได้กินสักคำเลย อุ้ย
เขาก็จะกินไม่ได้อยู่แล้ว วัยรุ่นก็แอบมอง
ก็น้องอ๊อด เดี๋ยวนี้เขานิยมแบบสูงวัยแบบ
ขนาดครูแตนย่างไปแล้วก็ยังอมยิ้ม
อมยิ้ม พี่ชำเลืองนิดนึงก็ยังยิ้มอยู่เลย โอ้ย พี่นี่แบบ ไม่รู้จะทำหน้าตาแบบไหน
เปลี่ยนบรรยากาศ แต่งตัวไปย่างน่ะเนาะ
แล้วน้องอ๊อดว่าเป็นไงล่ะ เชิงคือไหมวันเนี้ย เนี่ย เรียบร้อย
คือ
ก็ทับนงทับในเนาะ เรียนมาก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย เออ ก็ไม่รู้แหละน้องอ๊อดรู้
เป็นแต่เขาแนมอยู่ ครูแตนกะ เขา อุ๊ย คนรู้จักกันหลาย
น้องอ๊อดก็พูดดีว่า ใครๆ ก็ครูแตนมาตลาดนี่วันนี้จ้า แม่น จะทักเต็ม ผู้ชายที่มาจากต่างถิ่นน่ะ ว้าย มองพี่
อื้อหือ
พี่แตนก็ อุ้ย
เขินว่าซั่นเถาะ
<laughs> ก็เชิงมีบ้างแหละน้องอ๊อด ก็ธรรมดาแหละ มีคน เราไปคนเดียว แต่ถ้าพี่แตนมีเพื่อนไปหลายๆ คน พี่แตนก็
ก็จะทักทาย อันนี้ก็
แต่นี่เขินๆ เราไปคนเดียวก็เดินก้มหน้า แล้วก็หันไปชำเลืองซ้ายขวา เขาก็ยิ้มหน้ายิ้มหลังอ่ะ เอา คือกินเอากินเอา ฟังพี่ไหมเนี่ย
ฮะ ครูแตนว่าหยังนะบังหัน
เอ้า พี่ เรื่องที่พี่เล่ามาทั้งหมดนี่น้องอ๊อด
เว้าใหม่เบิ่ง ยังบ่เข้าใจ
โอ้ย น้องอ๊อดเอ้ย ใครเขาจะเล่าให้ฟังอีก หนังมันก็จบม้วนเดียวแล้วว่ะ ตาย ทีหลังพี่ไม่มาคุยกับน้องอ๊อดดอก ปรึกษาอะไรก็ไม่ได้เรื่อง พี่จะได้ใช้สิทธิ์กับเขาไหม โอ้ น่าเบื่อ เล่าอะไรให้น้องอ๊อดฟัง น้องอ๊อดก็ไม่ใส่ใจไม่สนใจพี่สักนิดเลย
แต่ว่าตอนนี้ก็แซ่บอยู่นะ ตำมัน
ไปแล้ว
เอา เอา <laughs> เอา โอ้ยเนาะ ผ้าอันสิ้นก็บ่เอาคืน เออ ก็บ่เอาลง เขาสิบ่แนมเจ้าจังได๋ครูเตน อุ๊ย เปลี่ยนการแต่งตัวไปย่างตลาด แต่ว่าอันบ่เอาสิ้นลงจากดาก โอ้ย เป็นอันเด็กน้อย เด็กน้อยก็หัวเราะ ครูเตนเอ้ย โอ้ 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 อยากเปลี่ยนพะนะ โอ้ย ตำบักหุ่งแซ่บๆ ข่อย คอแข็งด้วยข่อย บ่น่าแนมตาม